ไปครับตำออกคลิปครับออกคลิปมานี่ ออกคลิปหากระปูวันนะ ทีมงาน โอ้ มีแต่คนคักๆคนนะครับ ไปครับ โอ้ทีมงาน หลายครับมื้อนี้
โอ้ยส่งแดงนะส่งแดงนะ
หนานี่มันหนามันเลยเนาะครับ เดี๋ยวไปถามเพิ่นมองนั่นก่อน
เล็กหน่อยอยู่หลายมีคนมาแต่มันมาเทียสองเทียมันก็ บ่มานำดอก นี่จักเนาะ
เพิ่นรู้จักว่าเมียบ่
มันที่แรกครับ มา
ถ้
กูคิดว่าเพื่อเฮาสิได้จับกัน
ากินอยู่ห้องดีกว่า โอ้ยแนมหาอันกระปูที่มัน หาหมองรีบ่ทันก็คือหาบ่เป็นคือจังเพิ่นดอก
เลยเฮาได้แก่เฮายังบ่ได้มา จับบ่เป็นผู้นี่เยอะ
เออ จอบเบิ่งบังนี่ก่อนครับ โอ้ยเบิ่งบ่เป็นดอก เบิ่งบ่เป็นน้ำดอกตา ต้องให้ ดับอาจารย์มาเบิ่งครับ
โอ้นี่ตาเนี่ยรูนึงเนี่ยมีนะเนี่ยรอยติดมีรอยเล็บมันด้วยเนี่ย แต่มีรอยมันเดินด้วยเนี่ยครับรูด้วยครับ
เดี๋ยวดูบอกนี่ก่อน
คือบ่จัง
ใช่ครับมันขี้ดินมันคือปิดทางหน้าเลย
คือบ่
ขี้ดินปิดหู บ่มีซ้ำ บ่มีก็ใส่ไปคือเก่าครับ
มันบ่นั่นดอก ใต้หลายจังซี่
มันเข้าบ่ได้
มันถือตามัน อันไปตำตามันบ่ได้เด้
บางเทื่อ ก็ใส่ปิดหูก่อนว่าติ ใช้บัง เบิ่งก็บ่เป็นนำดอก อันกระปู มุดขี้ตมนี่ เออต้องใช้ประสบการณ์ดีๆ ผมเห็นก็ส่ำว่าอั่น ก้อนหินซื่อๆแหล้ว
เออ มันคล้ายๆกันนี่ ไป
หมดแล้วบ่ครับ คืออยู่เทิง
อีกอย่าง
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าต่อครับ
สังเกตเด้อสังเกตเด้อ
โอ้โหมัน ฝังตัวอยู่กับมีครับนี่
เออนั่นล่ะแล้วสิให้เบิ่งแบบนี้ล่ะ สังเกตเอา เขาก็ย่างหาเก็บจังซี่เด้อล่ะ
นี่
ยามน้ำลงคักๆแบบนี้
หากินง่ายเนาะครับเนาะ
โอ้เทพจริงๆเนี่ย
โอ้มันสิออกขึ้นได้นะ
คนไม่รู้ไม่รู้เนี่ยแบบ
เออบ่ฮู้ล่ะ
เออ
เอายางมาหันเขาไม่ได้สนใจผมแล้ว
โอ้ยบ่เดี๋ยว
แต่คิดว่าเฮายามเบิ่งเขา ว่ากินได้
ย่างไปซื้อเดี๋ยว พอย่างเห็นเฮาก็บ่รู้ว่ามันมีปูอ่ะ
ทุกหาบ่เป็นก็ย่างเหยียบไปซื่อล่ะนอกจากมันหนีบตีนเด้อจังซี่
แม่นอยู่ มันหาอัน หูเขาบ่ทันบ่
เออมันก็ เขาบ่ทันมันก็มันได้กินใต้มันก็บ่อยากไป
มันก็เมบอยู่ครับอัน ขี้ดินนี่แหละว่าติ เอาครับเบิ่งบังนี่ครับ
บังไหม
พอได้รุ่นบ่ ฮึบมา โอ้เอาเหล็กฝังไว้พร้อมตัวนี้
เออมันพัดมา บนละ ดังขอกขอก นี่ตัว
คอกๆคือยังมันแลนมาปะติ
ขอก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 นั่นน่ะ
เอาแสดงว่ามีอยู่ครับเพื่อนว่า เอามีอยู่
มีรุ่นมีรุ่น
มีรุ่นมีรุ่น
อ่า
มีรุ่นก็ต้องมารุ่นกัน ว่าจะเป็นกระปูหรือขี้ตม
ดูตัวนี่
ไอ้ยปูตัวครับนี่
เดี๋ยวจับเองดอก
ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้
ขั้นเทพจริงๆ
โม่หนีบ อัน
เขาจะไปกินอยู่ตัวไม่ยากเลย
โอ้ขนาดกล้ามหลุดแล้วยังไม่ยอมปล่อยเลยนะ
นี่
เอา ลงถุงไปซะ
นั่นแหละแมน กูข้าม
โอ้ เงิน2,000อยู่คนไหนถึง
โอ้ สงสัยสิบ่อยู่
มาจังได้กินยังวะ แต่มาหนานี่บ่มีพลาดดอก เรื่องนี้กิน
แล้วทำโอ้
คักอีหลีครับ
มองแม่งเลย
ทำใจแน่ละ
เป็นหมื่นสองหมื่นเลยเหรอไป
ได้กินอยู่แต่วันห่างนะ
หนานี่มันหนามันเลยเนาะครับ เบิ่งครับในล้อรถ เป็นจั่งใด ตำแหน่บ่ตา
บ่อยู่อ่ะ
อ๋อบ่มี
เขาไปอยู่แต่มันออกมา บ่อยู่มันไปตีหนังอยู่
ทำ รังเนี่ย
ไปเลย
ถ่ายอีก โอ้โห อีหยังเกิดความสงสัยอีหยัง ก้อนหินเลยดิ
คน หาประจำเนาะตามองออก
เมา
เดินผ่านเฉยๆเห็น
โอ้
เนี่ยรูตรงนั้นเนี่ย อันนี้น่าจะมีอยู่ เนี่ยรูเนี่ย ใช่ไหมฮะ
ลองหากินเสือ
บอก
บ่มี ไปหมดแล้วบ่ครับ
แล้วมันเดียว
อ๋อเหลือเอาอีก หนึ่งไม้
เห็นไหมโอเคผมนี่กับ จับ
เดี๋ยวบังนี่บ่เอ้า โอ้มีรุ่นบ่เนาะบังสุดท้ายแล้วนี่
บ้างเนี่ยน่าลุ้น
ทางสุดท้ายติ
บังสุดท้ายสิหมานบ่
หาใหม่ไม่ง่าย
เออ เอา สำรวจเบิ่ง มันสู้บ่ อ๋อมันสู้อยู่ เอาครับมันว่ามันสู้อยู่ซะ
ออกมา
เอาให้มันหนีบอะครับ
เออ มันรำคาญมันก็ออกมา
เอาครับเบิ่งเบิ่ง
แม่นบ่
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 แม่นบ่ มันกุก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 อยู่ดิ เกิดความสงสัยปากย่างหนักเลยนี่ ระเบิดดีกว่า
เดี๋ยว
ให้มันแล้ว
มันว่างัดบ่ได้นะ
เอาเบิ่งนะครับ มีแท้หรือเป็นแค่สงสัย
บ่มีบ่ติ
มีแท้หรือว่าแค่เฮาโอ้มีอีหลีตัวนี้ นี่ครับ
บ่ยอมออกมานะ
บ่ยอมออก โอ้ครับ
โอ้จับคล่องจริง
โอ้ยบ่นั่นดอก
อาชีพเนาะ
นี่อย่าง
มืออาชีพครับนี่
แจ๋วครับแจ๋ว
แจ๋วครับ โอ้ตามันบ่เข้าดิ มันบ่ได้มัดอันนั้นเนาะ
เออ ข้ากำ
มันค่ากามโตนะ เอาตาเอา
มันบ่อยากลงว่ะ
เออ ฝุ่นมันหนีไว้เนาะ โอ้
มันต้องมัดว่ะ
นี่แนวมัด
เอาโตบักใหญ่เอาเดี๋ยว กลับแล้ว
เอาแล้วตะเกียขั้นนู้นนี่ ตัว โอ้หัวหน้าตึง ฟาดซ้ำซิม ฟาดซาสิกินอีกระปูพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าโลเนี่ยตึง
โอ้ หาโลที่อยู่บน นักตึงเลยนี่
นี่หัวหน้าตึงแล้ว ไปจัดอีกระปูมานี่ยี่จางหัว กำขาดกับพ่อกำขาด
แม่น
โอ้ไทยไก่เลยบินคุณ
คุณเลย
โอ้ ปวดแล้วปวดแล้วหัวหน้าตึงอ่ะเยี่ยม
โหด